เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า ห้า ไร่ ตรงข้าม central salaya
รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งเข้าใหม่ราคาประหยัดมาแล้วนะครับ กับเจ้า SUZUKI ERTIGA ได้รุ่น หนึ่งจุดห้า GX เลยนะครับ คันนี้ใหม่มาก ๆ ได้ปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ที่สำคัญเลขไมล์วิ่งโคตรน้อยนะครับ เพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ แล้วก็ราคาตกมาเยอะมาก ๆ แล้ว จับจองกันได้เลยนะครับ ผมตั้งราคาเอาไว้นะครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สเปคเป็นไงบ้าง สภาพเป็นไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ มาดูสภาพไฟหน้านะครับ ใสกริ้งเลยนะครับ ไม่ติดหมอกแน่นอนนะครับ ผมเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวนะครับ แล้วก็กระจังหน้านะครับโคตรเท่เลยนะครับ เป็นโครเมียม สี่ ชั้นอย่างนี้นะฮะ โลโก้ Suzuki ชัดเจนนะครับ สีด้านนอกภายนอกเป็นสีขาวสวยๆเลย ไม่มีสะเก็ดหินโดนเนื้อตัวเขาเลยครับ เราได้ยางของ Continental นะครับ มาตรฐานระดับโลกเลยนะครับ ผมดอกยางเต็มๆนะครับ ได้แม็กใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับดิสเบรกคู่หน้ากันเลยครับ เราได้ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับโค้งเว้าสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ดูมีเอกลักษณ์ของ SUZUKI ERTIGA แน่นอนนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีสะเก็ดหินโดนเนื้อตัวเขาเลยนะครับ ระบุชัดเจนนะครับ รุ่น GX นะครับผมชัดเจนกันเลยนะครับ ด้านหลังสภาพโคตรใหม่โคตรสวย ได้เซ็นเซอร์ถอยหลังมา สอง จุดด้วยนะครับ ได้กล้องหลังมาด้วยนะฮะ มาดูสภาพด้านหลังกันหน่อยนะครับ คันนี้เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งไซส์ใหญ่เลยนะฮะ ไปได้ทั้งครอบครัวแน่นอนนะครับ จะมีลูกเยอะ มีพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรนะครับ ย่างไปสบายๆกันเลยนะครับ ผมเป็นรถราคาประหยัดรถครอบครัวที่น่าใช้อีกคันนะครับ มาดูน็อตยึดกันเลยนะครับ ด้านหลังไม่เคยโดนขันมาแน่นอนนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ด้านขวาใสๆกิ้งๆเลยนะครับ ผมสวยๆแบบนี้ห้ามพลาดนะครับ แล้วก็พับเบาะลงไปค่อนข้างง่ายด้วยนะครับนี่นะฮะ โอ้โห เรียบลงแฟลตอย่างนี้เลยนะครับ ใช้งานสะดวกสบายมากๆเลย เดี๋ยวจะพับตอนที่ สอง ลงไปก็ได้นะครับ เก็บของได้ยาวใหญ่สบายๆกันเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันภายในกันต่อครับ ผมมานั่งที่ driver seat แล้วนะครับของเจ้า Ertiga GX คันนี้นะครับ ภายในนะครับ ได้ feel retro retro แบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะครับ ดูคลาสสิกมากๆเลย เพราะว่าเป็นดำตัดลายน้ำตาล wood แบบ glossy นะครับผม ผมชอบมากๆเลย ดูโคตร luxury โคตรผู้ดีเลยพวงมาลัยก็เหมือนกันนะครับ เป็น accent สีดำตัดน้ำตาลเงาๆอย่างนี้นะครับ เป็น multi function มี shortcut บลูทูธไร้สาย รับสายวางสายมาให้หมดเลยนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็เลขไมล์แท้ๆที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนะครับ เลขไมล์แท้ๆแน่นอนไม่มีการกรอไมล์มานะครับ สภาพตรงจอกลางก็ใหม่มากๆ เป็นระบบการแสดงผลแบบ แอล อี ดี สีขาวเลยนะครับผมโคตรเท่เลยนะฮะ สภาพปุ่มแป้นตรงกลางก็ไม่มีการเลือนจางหายเลยนะครับ แอร์เย็นเฉียบเลยนะครับผมสวยงามมากๆ ด้านล่างก็ไม่ได้ สิบสอง โวลต์มานะครับ ยู เอส บี พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ มาครบเลยนะครับ สวยงามมากๆ มี cup holder สอง จุดนะครับ เข้า R ให้หน่อยนะครับ จะได้กล้องถอยหลังตรงนี้นะครับผมที่กระจกตรงนี้ติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ชัดเจนเลยนะครับผมสะดวกสบายแน่นอนไม่ต้องกลัวชนนะครับ ข้างบนก็ได้ไฟมาใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เพดานสะอาดนะครับ มาดูสภาพเบาะเลยนะครับผมสภาพเบาะก็ได้เป็นเบาะผ้านุ่มๆแบบนี้นะครับ มีลาย pattern แบบเท่ๆสวยๆเก๋ๆนะครับ นั่งโคตรสบายเลยนะครับผมสวยงามมากๆนะฮะใครกำลังตามหางบแบบว่าไม่เยอะไม่เกิน สี่แสน บาทได้รถค่อนข้างใหญ่ห้ามพลาดพาไปนั่งหลังกันต่อครับ ผมเข้ามานั่งด้านหลังแล้วนะครับของเจ้า Ertiga นะครับคันนี้สมกับเป็นรถครอบครัวไซส์ใหญ่ของทางค่าย Suzuki ของเขานะครับ แล้วก็แบรนด์นี้นะครับบอกเลยว่าเชื่อถือได้แน่นอน ได้ความใหญ่ ความประหยัดไปเลยนะครับผมความคุ้มค่าห้ามพลาดเจ้า Ertiga คันนี้เลย แล้วก็สภาพข้างในมาดูสภาพเบาะกันเลยค่อนข้างใหม่แบบใหม่มากๆนะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไม่มีการขาดกันรุ่ยที่ตัวได้เลยนะครับ pattern เบาะนุ่มๆเท่ๆนะครับแบบนี้ดูแล้วแบบโคตรผู้ดีนะครับผมคุ้มค่ากับเงินทุกบาทที่คุณจ่ายไปแน่นอนนะครับข้างบนก็ได้แอร์มา สี่ ตอนเลยนะครับไม่ต้องกลัวร้อนกันแน่นอนนะครับในอากาศเมืองไทยควบคุมแอร์ได้เองจากด้านหลังเลยนะครับมีทั้งหมดสามเลเวลนะครับผมควบคุมกันเองเลยร้อนหนาวปรับได้เองนะครับข้างบนก็ได้ไฟมาด้วยนะฮะใช้งานได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมองไม่เห็นกันเลยนะครับด้านหลังสภาพเบาะก็สวยเหมือนกันนะครับไม่น่านั่งกันเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะติยังไงครับคันนี้กับงบที่ไม่เกิน สี่แสน บาทนะครับ สามแสน ปลายๆแล้วได้รถไซส์นี้ไปใช้ได้ความ luxury ความแบบค่อนข้างใหม่ของตัวรถครอบครัวแบบนี้นะครับห้ามพลาดเดี๋ยวผมพาไปดูโครงสร้างกันต่อเลยครับมาดูโครงสร้างบานคนขับนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบถ้วนเดิมๆเลยนะครับมาดูหลังขวากันต่อนะฮะเราไม่หลอกกันนะครับมาดูกันเลยครับเม็ดอาร์คนะครับไม่มีการโดนชนไม่แน่นอนนะครับไม่มีการแก้ไขงานมานะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านซ้ายกันต่อเลยครับว่าเป็นไงบ้างหลังซ้ายนะครับเม็ดอาร์คเดินถี่เดินตรงนะครับผมเรียบๆเลยนะครับงานเดิมงานดีแน่นอนมาดูบานสุดท้ายกันเลยนะครับหน้าซ้ายนะฮะเป็นอย่างไรบ้างนะครับโอ้โหแน่นจริงๆนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับนี่นะครับ ดึงมาให้ดูนะครับโอ้โหเดินถี่เดินตรงสวยงามจริงๆนะครับสภาพดีมากๆเลยพาไปดูสภาพใต้ห้องเครื่องกันต่อครับเราได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับค่อนข้างประหยัดน้ำมันเลยนะครับสำหรับรถไซส์นี้นะครับคุ้มค่าจริงๆนะครับมือน็อตยึดกันเลยนะฝากระโปรงไม่เคยโดนไขหรือโดนถอดมาเลยนะครับสภาพเดิมๆนะครับดูซุ้มหัวโช้คด้านขวานะครับเม็ดอาร์คครบถ้วนนะครับผมรอยป้ายเดิมๆนะครับมาดูคันหน้ากันต่อเลยนะฮะโอ้โหน็อตยึดเดิมๆคันหน้าเดิมๆนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คกลมแบนเรียบเลยนะครับคันหน้าเดิมๆแน่นอนนะครับรับประกันกันเลยนะครับซุ้มหัวโช้คด้านซ้ายเดิมๆเม็ดอาร์คครบนะครับแล้วก็น็อตยึดตรงนี้นะครับเดิมๆซ้ายขวาเหมือนกันไม่เคยโดนไขมานะครับแผ่นกันความร้อนนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่เคยโดนอุบัติเหตุมาแน่นอนคันนี้สภาพโคตรใหม่โคตรกริ้งนะครับโครงสร้างเดิมทั้งคันครับผ่อนเริ่มต้นนะครับคันนี้เพียงแค่เดือนละ หกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมใครเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ไปเลยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือใครสนใจซื้อสดนะครับไม่ต้องเสีย แวต ไปเลยนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับราคานี้เลยนะครับ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทงบไม่ถึง สี่แสน อยากได้รถครอบครัวดีๆนะครับห้ามพลาดเลยนะครับที่สำคัญนะครับผมออกใบรับประกันนะครับโครงสร้าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรองมาย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมมาโอนเปลี่ยนมือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเรามีเล่มจริงเอกสารจริงให้ดูทุกคันนะครับใบรับประกันโครงสร้างเล่มจริงให้ดูทุกคันไปเลยนะครับผมและยังไม่หมดนะครับหลังการขายเรารับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับแถมไปเลยนะครับหลังการขายหนึ่งปี สองหมื่น กิโลกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรก็อุ่นใจกันได้เลยนะครับสบายๆนะครับเรารับประกันอยู่แล้วนะครับใครสนใจเจ้ารถคันนี้นะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยนะครับหรือโทรเข้ามาได้เลยครับ